ส่องเลขเด็ด ธูปมงคลต้องเต นำทีมบวงสรวง3หนังใหม่ สัปเหร่อ2 เทยไทบ้าน ผีเข้า ผู้กำกับ 800 ล้าน ต้องเตทิติศรีนวล นำทีมบวงสรวง หนังใหม่3เรื่องรวด ขณะที่เหล่าคอหวยตาโต ตามส่องเลขเด็ดจากเลขธูปมงคล เอาไปลุ้นโชคลุ้นรวยกันทั่วหน้า ทำเอาบรรยากาศหน้าศาลหลักเมืองคึกคักเป็นพิเศษเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาทีมงานไทยบ้านสตูดิโอ ยกทัพใหญ่นำโดยผู้กำกับร้อยล้าน ต้องเตทิติศรีนวลจัดพิธีบวงสรวง เปิดกล้องภาพยนตร์ใหม่ถึง3เรื่อง3รสชาติ ได้แก่ สัปเหร่อ2 โลกหลังความตาย จักรวาลไทยบ้าน เทยไทยบ้าน และหนังผีสุดหลอน ผีเข้า งานนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ ประธานหอการค้า จังหวัดศรีสะเกษมาร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมด้วยทีมงานผู้สร้าง ผู้กำกับ นักแสดง ตบเท้าเข้าร่วมพิธี อย่างพร้อมเพรียง ต้องเต ผู้กำกับคนดังจากสัปเหร่อภาคแรก เผยถึงความคาดหวัง ในภาค2ว่า นักแสดงรอบนี้มีทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า นางเอกใหม่ได้น้องอุ้มจากช่อง3มาร่วมงาน ส่วนโจอี้นักร้องดังก็มาแสดงด้วย ภาคแรกได้800 ล้าน ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ภาค2นี้ขอแค่ไม่เจ๊ง ก็พอใจแล้วครับ อยากฝากให้ทุกคนมาชมกันเยอะๆ หนังจะเข้าฉายประมาณ 6 พฤศจิกายนปีหน้า ถ้าไม่สนุกด่าได้เลย ด้านนางเอกน้องใหม่แกะกล่อง อุ้มอิสยาหอสุวรรณก็เผยความรู้สึกตื่นเต้น และดีใจที่ได้รับโอกาสสำคัญนี้ พร้อมบอกว่าการร่วมงานในสัปเหร่อ2สนุกมาก และยังได้ร่วมแสดงในเรื่องผีเข้าอีกด้วย และที่พลาดไม่ได้ในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ก็คือไฮไลท์เด็ดที่ทำเอาคอหวยตาลุกวาว เมื่อมีการจุดธูปเสี่ยงทายเลขเด็ด ซึ่งปรากฏออกมาให้เห็นกันชัดๆ คือเลข 3 3 9 งานนี้เหล่าผู้ร่วมพิธีต่างก็จับจ้องและถ่ายรูปเก็บไว้หวังจะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อกันต่อไป